สำหรับ Eyes Matrix นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ในส่วนผสมของมันเนี่ยจะประกอบไปด้วย growth factor นะครับไฮยาแล้วก็วิตามินนานาชนิด เหมาะกับคนไข้ที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำนะครับ มีรอยลึกริ้วรอยใต้ตาครับผม อาจจะเกิดขึ้นจากตั้งแต่แรกเกิดก็ได้ในคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความคล้ำใต้ตานะครับตั้งแต่เด็กหรือว่าอาจจะเกิดตั้งแต่ตอนโตมานะครับในเรื่องของการนอนดึกอดนอนทำงานเยอะติดซีรีส์หรือว่าเกิดจากการใช้งานการขยับของกล้ามเนื้อใต้รอบดวงตาบ่อยมากเกินไปนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ตามมาได้ ผลลัพธ์ของมันนะครับจะช่วยในเรื่องของการทั้งซ่อมแล้วก็สร้างไม่ใช่แค่ว่าเป็นการเติมเต็มอย่างเดียวแต่เขาจะไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุช่วยให้โครงสร้างบริเวณใต้ตานะค่อยๆมีการฟื้นฟูซ่อมแซมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนแบบได้รับการเติมเต็มอย่างธรรมชาติ ตัวนี้ต่างกับฟิลเลอร์ตรงที่ว่าฟิลเลอร์เนี่ยเป็นการเติมเต็มอย่างเดียวนะครับเหมือนจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนาะแต่ตัวนี้เราจะขุดลงลึกไปถึงที่ต้นเหตุสาเหตุของมันพอเติมไปแล้วปุ๊บจะช่วยกระตุ้นเนื้อเยื่อบริเวณนั้นให้เกิดการค่อยๆสร้างขึ้นใหม่นะครับเหมือนกับเป็นการแก้ที่สาเหตุเลยครับผม